สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระหลวงพ่อทาครับ วัดพะเนียงแตกครับ รุ่นแรกนะครับ ครับนี่เป็นพระหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ รุ่นแรกครับ ครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ชมและฟังด้วยนะครับ เราเริ่มต้นกันครับนี่ครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ รุ่นแรกครับ แต่พระรุ่นแรกของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่กันนะครับ ท่านไม่ได้ออกที่วัดท่านนะครับ ไม่ใช่วัดพะเนียงแตกนะครับ ออกที่วัดอื่นครับ แต่ท่านก็ยินดีและปลุกเสกให้ครับ เป็นพระของ เป็นทางการนะครับ เป็นรุ่นแรกครับ เขายอมรับกันในสังคมนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ยอมรับแล้วครับปลุกเสกครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ ครับ เป็นรุ่นแรกครับออกที่วัดอื่นนะครับ ไม่ใช่วัดของท่านเองนะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ พิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ครับ นี่ครับ เบื้องต้นครับ ท่านมาดูข้อควรสังเกตครับ นี่ครับ เส้นนี้ต้องมีนะครับ ตามที่ผมพบเจอมานี่มีทุกองค์นะครับ แต่เส้นนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นนี้ครับ เป็นเส้นในพิมพ์ครับ เขาจะเป็นทุกองค์นะครับ เหมือนกันทุกองค์ครับ ตามที่ผมพบเจอนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ครับ ครับ พุทธลักษณะท่านต้องจำให้แม่นนะครับ ครับ ครับ ใบโพธิ์ต่างๆ พวกนี้ก็ท่านต้องดูครับ ซุ้มต่างๆนี่ครับ ต้องดูครับ ความคมชัดเนื้อหาสาระก็ต้องดูด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ พิจารณาอย่างเข้าใจครับ เพราะพระนี่เป็นพระหล่อโบราณนะครับ สร้างประมาณปี 2440 ครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ ครับ ท่านอาจารย์ท่านก็มรณะปี 246 กว่าครับ ประมาณ 63 64 ครับ ครับ 63 ครับ ประมาณครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นข้อควรคิดเห็นส่วนตัวนะครับ และตามที่ค้นพบมา จากประวัติมาอย่างนี้นะครับ เล่าตามที่ค้นพบผมค้นพบเจอมานะครับ ครับ ท่านมรณะประมาณ 2463 ครับ พระนี่สร้างประมาณ 2440 ครับ เป็นต้นมาแล้วครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ต้องชมพุทธลักษณะครับ จะสร้างตัวไหนก็แล้วแต่ครับ ท่านต้องดูที่องค์พระนี่ครับ มันใช่หรือไม่ ครับ ดูความคมชัดขององค์พระนะครับ ครับ พระนี่มันมีของเลียนแบบเยอะมากครับ หลายฝีมือนะครับ ครับ หลายฝีมือมากเลยครับ ท่านต้องชมครับ ชมพุทธลักษณะครับ ทุกอย่างครับ ตอนองค์พระโดยรอบองค์พระนะครับ ครับการหล่อโบราณครับพระนี่พระเทหล่อเบ้าประกบนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ชมไปด้วยกันฟังไปด้วยกันเข้าใจ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ ครับนะครับผมจะหมุนให้ท่านดูครับ ดูรอบๆเลยครับ เนี่ยดูองค์รอบๆองค์พระครับ พระนี่มันมีหลายฝีมือนะครับ หลากหลายฝีมือครับ ครับ ฝีมือยังไงก็ทำไม่ได้ครบสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาค่อยๆให้ท่านชมไปทีละขั้นตอนครับนี่ครับชมพุทธศาสนานี้ครับรอยชนวนเทครับนี่มันหนาครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ท่านดูครับ ชมตรงหน้านี้ไปก่อนครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับพุทธลักษณะต้องจำให้แม่นนะครับหล่อโบราณครับนี่เป็นชนวนครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆด้านนะครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับ คนเป็นเขาจะพิจารณาได้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ และเขาขอจะพูดความจริงหรือไม่นั้นสุดแท้แต่เขาละครับ ครับท่านต้องชมและฟังอย่างเข้าใจและ เรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับ ก่อนซื้อก่อนเช่าหานี่ครับพระนี่มีหลากหลายฝีมือนะครับ เป็นพระร้อยกว่าปีครับ ครับร้อยกว่าปีครับ120 ปี20 กว่าปีครับ ครับ ครับเป็นพระจังหวัดนครปฐมครับพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่ ท่านอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ วัดท่านภายในวัดท่านของท่านนะวัดพะเนียงแตกครับแต่พระรุ่นนี้เขาออกที่วัดอื่นครับ ครับท่านก็ยินดีด้วยนะครับปลุกเสกให้ครับและเป็นยอมรับเป็นทางการแล้วครับ ท่านยอมรับครับเป็นทางการครับเป็นรุ่นแรกของท่านครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับผมจะพาท่านไปชมด้านหลังนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับนี่ครับการหล่อโบราณท่านดูนะครับ มันจะไม่เป็นแนวมันแนวเลี่ยมนะครับ นี่ครับข้าวขี้เบ้าต่างๆท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ นี่ครับ การหล่อครับมันจะไม่เรียบตึงนะครับ ชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับดูครับ ซุ้มต่างๆท่านก็ต้องดูด้วยครับ พระก๊อปไม่ก๊อปพอดูได้นะครับ พอดูรู้ครับ พระถอดพิมพ์ไม่ถอดพิมพ์ครับ ครับตั้งแต่ปี3536มานี่มันถอดได้เหมือนครับใกล้เคียงครับ แต่ไม่ได้หมดทุกอย่างครับ ครับถ้าคนเคยเห็นคลิปนี้แล้วก็จะเข้าใจได้นะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับ และเรียนรู้ให้ได้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ผมเอาแต่ข้อมูลที่ผมได้มาและพระที่ พิจารณาจากส่วนตัวผมนะครับว่ามันแท้ครับ แท้ 100% ครับนี่ครับส่วนตัวผมนะครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ไม่แท้ที่ผมถืออยู่องค์เดียวนะครับ ท่านไม่ได้ทำองค์เดียวครับทางวัดเขาไม่ได้ทำองค์เดียวครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูพุทธลักษณะครับชนวนตัวนี้ครับหน้าหลังต้องเห็นนะครับ มันเป็นรอยเทครับเป็นรูเท ตอนเดือดๆนะครับ เทเข้าเบ้าประกบครับ พระนี้เป็นเบ้าประกบนะครับ ครับมีการแต่งเล็กน้อยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมไปด้วยกันดูไปด้วยกันครับ ดูที่ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ ท่านต้องพิจารณาด้วยครับใช่หรือไม่ พิจารณาครับนี่ครับรอยชนวนครับ ดูครับผมจะถ่ายทำทุกอณูให้ท่านดูครับ ดูด้านหลังให้ชัดๆก่อนครับ นี่ครับ ผิวเขาจะไม่เรียบตึงมันเงานะครับเห็นไหมครับคราบขี้เถ้าอันนี้เขายังมีอยู่นะครับเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเดิมๆครับ ครับแต่ พระเขาจะไม่ตึงเรียบตึงนะครับไม่มันเงานะครับดูครับดูอย่างเข้าใจครับ พระร้อยกว่าปีครับ ครับองค์นี้เก็บดีครับ บ้านของผู้มีบารมีครับ บ้านผู้มีบารมีครับผมได้มาหลายสิบปีแล้วครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เป็นยศในพลนะครับ ครับ ครับอยู่ดีครับผมไม่เอ่ยชื่อท่านหรอกครับ ผมพูดแค่คร่าวๆครับ ตั้งข้อควรสังเกตให้ท่านพิจารณาด้วยครับ ครับพิจารณานะครับดูให้เข้าใจดูให้เข้าใจครับนี่ครับ ผมหมุนรอบๆด้านให้ท่านดูครับ ครับให้ท่านดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับพระนี่เขาหล่อจะเป็นตะปุ่มตะป่ามนะครับ ไม่เรียบตึงนะครับท่านดูสิครับเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ดูชัดๆนะครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าของใครก็แท้ครับอย่างนี้ครับ ครับ มาชมด้านข้างกันนะครับ ครับ นี่ครับ พระบ่อหล่อเบ้าประกบนะครับ ท่านดังดูนะครับเขาประกบแล้วมันเป็นตะปุ่มตะป่ามครับ เขาจึงตะไบออกครับนี่ครับดูครับรอยครับ นี่รอยประกบครับนี่มีฮะตัดไม้ต้องเห็นเหลือตอนะครับ ถ้าไม่เห็นอะไรเลยนี่ก็ต้องพิจารณาได้ครับ แล้วแนวตะไบนี่เขาจะไม่เป็นแนวตัดนะครับ ไม่แนวตัดตรงๆอย่างนี้นะครับ แนวตะไบเขาจะเฉลียงเฉลียงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ เขาจะตะไบไปทางแนวครับเฉลียงเฉลียงครับ ดูครับถ้าตัดตรงๆเลยมันเป็นตัดเป็นก๊อปมาแล้วตัดครับนี่ครับ ชนวนประกบครับเห็นไหมครับนี่รอยประกบครับตัดไม้ต้องเหลือตอให้เราเห็นนะครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับดูครับ ชมครับนี่ครับด้านล่างครับ นี่คือรูชนวนครับ รูชนวนนี่ต้องดูให้ดีนะครับมันกว้างนะบริเวณเทนี่ครับ ครับรอยตะไบเนี่ยเป็นตะไบเฉลียงเฉลียงนะครับ ไม่ใช่เป็นแนวตรงอย่างนี้นะครับ แนวตรงนี้เป็นตัดครับก็มาตัดแล้วก็เรามาตัดครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่รูเทครับ ตัดไม้ทั้งเหลือต่อครับนี่ครับ รูใหญ่ครับเทครับเห็นไหมครับเขาเทล้นครับเทล้นแล้วก็ตึงตะไบออกครับพระนี่เขาแต่งตะไบครับ แต่งตะไบเพราะพระมันหล่อแล้วไม่สวยมันเป็นตะปุ่มตะป่ำครับ ครับหยิบแล้วมันไม่สวยครับ ยากแก่การเลี่ยมหาใส่กรอบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมหมุนให้ท่านดูอีกรอบแล้วครับ นี่ครับรอย ดูนะครับรอยตะไบต้องเก่ากลมกลืนกันนะครับดูสังเกตดีๆครับ ถ้ารอยแต่ใหม่เขาทำแต่เขาแต่งเลยครับมันก็ถึงเป็นผิวเดียวกันครับสีเดียวกันครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับรอยประกบครับ นี่ครับด้านล่างครับ นี่ครับเป็นชนวนเทนะครับ ครับ นี่ครับรอยประกบเขานี่ครับยังไม่เห็นมีรอยครับ ครับดูนี่ครับตรงนี้บริเวณนี้เขาจะกว้างนะครับ กว้างนิดหน่อยครับ นี่ครับบานตรงนี้บานตรงนี้ครับ แต่นี่ตรงขอบเหรียญตรงนี้ขอบตรงนี้เขา ก็จะเป็นธรรมชาติของตามพุทธลักษณะของขอบครับ นี่ครับรอยเทต้องจำให้แม่นนะครับ ตัดต้องไม่ตัดไม่มีรอยตะไบต้องเฉลียงอย่างนี้นะครับ ดูนะครับเฉลียงอย่างนี้นะครับ รุ่นแรกนี่เขามีตะไบครับ แต่รุ่นสองไม่มีครับเป็นตะเข็บครับ ดูเห็นชัดครับนี่ก็มีตะเข็บครับ รอยตะเข็บเก่านี่ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับองค์นี้คือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ สร้างเมื่อประมาณ 2440 ครับประมาณนะครับโดยประมาณครับ ครับ ท่านบรณะก็246กว่าครับประมาณ63ครับ โดยประมาณครับ ตามข้อมูลต่างๆของคนโบราณเขาเล่ากันสู่กันมากันครับ เล่าและฟังกันมาครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ อยากจะชมองค์จริงเชิญนะครับผมวางไว้อยู่ ในห้างตึกแดงครับจังชั่น ตึกแดงสวนจตุจักรครับ เปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยหลังเที่ยงครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เช้าครับ เปิดยัน5 โมงเย็นนะครับ6 โมงครับ5 โมงกว่าครับ5 โมง6 โมงครับ ดูครับมาชมเราจริงได้นะครับอยู่ที่ตึกแดงครับ เขตสวนจตุจักรครับ ตึกแดงจังชั่นตึกแดงสวนจตุจักรครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ครับปัจจุบันนี้เปิดอยู่ที่นั่นครับ เปิดทุกวันนะครับมาชมได้ครับองค์จริงไม่ชมไม่ชอบไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ชมเพื่อพัฒนาศึกษาครับ และเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจก่อนครับถ้าอยากได้ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับองค์นี้สวยนะครับเดิมๆครับคาบขี้เบ้าต้องจำให้แม่นๆนะครับ นี่ครับ คาบขี้เบ้าครับเบ้าดินไทยนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สนใจเข้ามาชมได้นะครับ เปิดทุกวันครับ ดังที่พูดไปแล้วนะครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับคลิปต่อไปเราจะเริ่มมาลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโร สวัสดีครับ